เขาก็ชวนชวนไปน้องๆ
นี่ สวัสดีครับผม
เรียนเลย
ตอนนี้เจอนักปั่นนะฮะ นักปั่นสายสายแบบว่าสายแบบรุ่นเก๋าเลย
รุ่น
ปั่นมานานยังครับ <laughs> หลายปีเออปกติตอนนั้นผมเห็นแต่วิ่งนะ
รุ่นก็หลายปีอยู่ครับตอนหลายปี
เห็นแต่เดินวิ่งที่สวน
ใช่ อันนี้ก็ปั่น
นะฮะเป็นพี่ที่ทำงานสมัยก่อนอยู่ที่ทำงานด้วยกันนะฮะ ที่
เอ่อ
พี่อะไรนะที่ผ่อง
เขตชื่อพี่ปองอะไรเขตสวนหลวงพี่อยู่เขตบึงกุ่มมั้งเขตบึงกุ่มไหมเมื่อก่อนอ่าใช่
ที่ที่ อ่า ใช่ไหมอยู่ด้วยกันใช่ไหม ตอนนี้กลายเป็นผันมาเป็นนักปั่นแล้ว โอ้พี่ปั่นทุกทุกเช้าเลยเหรอพี่
<laughs> ก็ทุกเช้าเลยครับผม
ใช้ Merida นี่นะเสือภูเขาเนี่ยปั่นมันนะพี่
อ่าครับ อ่าก็โอเคอะครับ
นี่
อืม
ผมไปผมไปรีวิวร้านจักรยานมือสองเลยนะ แถวแถวอะไรนะ
นะ
แถวโกดังมือสองลำลูกกามั่งอะไรเงี้ย แถวคลองเตยบ้าง
อืม
แถวพุทธมณฑลบ้าง นี่นะฮะ ปั่นทุกวันนะพี่
ครับตอนนี้เราเตรียมกัน
วันวันละกี่โลครับเนี่ย
ก็รอบนึงประมาณยี่สิบละมั้งได้มั้งสิบโลยี่สิบโลบางทีก็ไปวน
ยี่สิบโลโอ้ยี่สิบโลเอาเรื่องนะ
นั่นแหละบางทีก็ไปวนในตรงนั้นได้รอบหนึ่งไอ้ไอ้ถนนไอ้ ไอ้นั่นน่ะนะที่เราออกไปแล้วเราก็
ฮะ
วนได้รอบสองรอบแล้วเราก็วนมาเนี้ยก็ได้รอบสิบโลฮะ
นี่นะฮะ แข็งแรงนะพี่ พี่ออกสื่อไหม
อ๋อไม่หรอกครับไม่ไม่ไม่
<laughs> นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวนะนี่ดูขาที่เนี่ย นะแข็งแรงนะพี่นี่พี่ อายุนะฮะ ผมชอบไปเดินตลาดนัดทีโอทีด้วยไปหาอะไรมาใส่
อ๋อเหรอ
อะไรใส่ตอนนี้ก็โอ้นี่เสือภูเขาเนาะ
อืม อะไรครับ
ปั่นน่าสนุกนะพี่
สนุกดีครับพอถ้าวันอะไรถ้าวันอาทิตย์อะพวกพวกเขาเจอหน้าเจอตาก็โบกไม้โบกมือกัน
ฮะ เหรอ ปั่นแล้วแบบหัวใจเต้นดีนะ
ใช่
นักปั่นนี่นะนักปั่นจะแข็งแรง แล้วมีไปปั่นต่างจังหวัดบ้างไหมพี่
ฟันดี ไม่มีอะครับไม่มี
ไม่มีนะ
ครับ
นี่น้ำขวดเดียวพอเนี่ย
อ๋อครับพอ
<laughs> นี่นี่ฮะวันละยี่สิบโลทุกวันเลยนะพี่
ครับ
มีไปไกลกว่านั้นไหม
ก็ไม่มีอะเมื่อก่อนก็ปั่นไปสวนสวนหลวงอันเนี้ยไปกลับถ้า
สวนหลวง
ถ้าไปเขตสวนหลวงไปอะไรไปนอกๆเราก็ไป
ไปกลับนี่สวนหลวงนี่ สี่สิบได้มั้งเนี่ย
ได้มั้งประมาณสี่สิบโล
เกือบครึ่งร้อยเลยนะ
ใช่
สองรอบสุวรรณภูมินะฮะ
อ่า
เนี่ย
แต่เราก็โอเคอะไปธรรมดาธรรมดา
ใช้ใช้ดีไหมครับพี่ Merida ยี่ห้อนี้เป็นไงบ้าง
ดีเลยครับดีมากเลยมัน
ฮะเป็นรถไต้หวันเนาะ
ไอ้นี่ก็บอกมันไอ้นี่มันเออใช่มั้งไต้หวันแต่มันก็ให้มันมันก็ ยี่ห้อจริงๆมันสหรัฐเอออะไร
โรง โรงงานอยู่ที่ไต้หวัน
ของยุโรป
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้
แต่นี้ตัวนี้น่าจะไต้หวัน
นี่เป็นใช้มากี่ปีแล้วพี่คันนี้
ประมาณเอ่อถ้าก่อนเกษียณหกประมาณแปดปีได้
ดูจากสภาพเนาะ เท่าไหร่นะ
ประมาณแปดปีได้มั้งครับ
แปดปีนะ
ครับผมผมใช้ก่อนเกษียณอีกครับ
โอ้โห มีกี่คันนะพี่ที่บ้าน
คันเดียว
คันเดียวนะคันเดียวแบบเป็นจักรยานพาคู่ใจเลย มีเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรบ้างไหมเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนอะไรเงี้ย service ยังไงบ้างครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีมีแต่เปลี่ยนยาง
ซื้อมาก็เดิมๆอย่างนี้เลย
ครับเดิมๆมีเปลี่ยนยางนี่แหละเปลี่ยนยาง
ยางนี้จะเปลี่ยนซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่ายางมันสัมผัสกับพื้นเนาะ
ครับ ใช่
แต่ว่าส่วนอื่นนี้พี่ไม่ได้เปลี่ยนเลย
ครับไม่ได้เปลี่ยน
เดิมๆอย่างนี้เลยเกียร์
ครับเกียร์เกียร์ไม่ได้
โอ้โห ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่พี่ที่ตอนที่ตอนที่พี่ปั่น
ก็ไม่นั่นแหละเพราะว่ามันจานเล็กนะครับเพราะเราคนอายุเยอะใช่ไหม
ฮะ ได้สัก
ก็
สามสิบได้ไหมพี่
ก็โดยประมาณนั้นแหละครับเร็วสุด
สามสิบนี่เร็วนะ
ใช่
ถ้ามีลมต้านสักหน่อยนี่ก็ <laughs> เอาเรื่องนะ
อ๋อแล้วลมต้าน เราต้านเราก็ใช้เกียร์เบานะครับ
เนาะ
เราใช้เกียร์
มีมีหลายคนนะฮะอยากจะอยากจะได้เสือภูเขาดีๆไว้สักคันเนาะ ไปปั่นออกกำลังกาย
มา นะครับไอ้ยี่ห้อนี้แหละเขาใช้มีตับมีแต่คนแกแปดสิบกว่าอะไรแกก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละ
ฮะ มีเมอร์เขาเรียกว่ามิรินดา
แต่ เออ
<laughs> เมอริด้า มามิรินดามันน้ำใช่ไหม
โมริดา ใช่
นะมันคล้ายๆกันเนาะแต่คันนี้สวยนะออกสีเขียว ซื้อมานี่ตอนซื้อมานี่ของใหม่เลยไหมพี่หรือว่า
ไม่อะครับซื้อมือสองเหรอ
ซื้อมือสอง
ครับ
อ๋อเนี่ยนะคือบางคนน่ะเข้าใจเนาะแบบว่า
เก็บมือสอง
เป็นทางเลือกนะไม่จำเป็นต้องซื้อของใหม่ก็ได้นะ
ครับ ใช่ไม่จำเป็นเลยครับเนี่ย
นี่ มือสองเนี่ยพี่ใช้มาแปดปีใช่
ใช่ประมาณแปด
โดยที่เปลี่ยนแต่ยางอย่างอื่นไม่ค่อยได้ service
ครับเปลี่ยนแต่ยาง ใช่อย่างอื่นไม่มีอะครับ
ก็ปั่นได้เนาะ
อ่าดีด้วย
วันละยี่สิบสามสิบโลที่สบายสบาย
ครับ
มียางแตกกลางทางไหม
ไม่มีครับไม่มี
ยังไม่เคยมีเนาะ
ไม่เคยมี
นี่เห็นไหมฮะก็คือว่ามันอยู่ที่ใจเนาะ มันอยู่ที่ขากับใจเนาะจักรยานเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ เออขาเนี่ยมันเกี่ยวกับหัวใจเราด้วย
เนาะ ไม่ไม่จำเป็นต้องหลักแสนอะไรก็ได้เนาะ
โอ้ไม่ต้องเลยครับเออนั่นเราโชว์กันนะนั่นก็โชว์กันใช่ไหมเออ
ไอ้อย่างนี้นี่เนาะแบบ นะอย่างพี่นี่แข็งแรงมากดูลักษณะนะฮะนี่รู้จักพี่มาตั้งแต่ตอนพี่ยังไม่ไม่เกษียณเลย
โอ้ตั้งแต่อยู่บึงกุ่มปีไหน
นะวันนี้ได้มาเจอโอ้โหพี่เกษียณมาหลายปีแล้วเนาะ
ครับเสียห้าปีแล้ว
นี่นะฮะ ยังปั่นแบบผมผมก็กะว่าผมจะปั่นแต่ช่วงนี้ผมกำลังสะสมพลังอยู่
ต้อง
<laughs> พาเด็กๆไปปั่น
เออดีครับดีมาก
เนาะแต่ว่าด้วยเหตุที่ทำงานประจำไง
อืมใช่
มันเลยไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะออกทุกวัน เนาะก็หาเวลาว่างวันหยุดอะไรเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ร่วมกวนพี่ เดี๋ยว
<chuckles> เพราะเราอะไรก็นั่นแหละ
ยังอยู่เดี๋ยวผมพี่ยังอยู่ที่เดิมเดี๋ยวผมจะมาเรียกเอง
ได้
<laughs> นี่นะฮะ
เพราะส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อย
เจอนักปั่น
เมื่อก่อนว่าจะเอาไปที่อ่างทองแหละแต่ว่าหลังๆก็
ใส่รถไปเนาะ
ครับก็ไม่อยากเอาไป
ต้องมันก็มีนะมันมีพวกปั่นไปเลยก็มีนะ
อ่าใช่ครับ
ไปนัดไปเจอกันที่ปั๊มอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่นั่นก็ปั่น
ปั่นไปแล้วไปนอนคืนนึงแล้วปั่นกลับ
ครับ อันนี้เราแค่
นี่นะฮะ ถือว่าสวยนะ
สมัครเล่น
เมอริด้า
เฉย
พี่ปั่นทุกวันแปดปีก็ไม่สมัครเล่นแล้วนะพี่
ๆนะ
ผมเพิ่งปั่นมาได้สองปีนะ
เหรอครับ
ใช่พอดีปั่นไปด้วยเหตุที่ว่าเออทำ YouTube ก็เลยติดกล้องถ่ายไปด้วย เนาะเจอใครก็ได้จะได้ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เห็นว่าเออประสบการณ์เนาะของคนที่ปั่นว่าปั่นใช้จักรยานนี้จักรยานนี้อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ ครับ อืม
บางทีผมก็ไปรีวิวด้วยว่ายี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย
เนาะเหรอครับอ๋อ
อ่าจะได้จะได้เห็นว่าเฮ้ยยี่ห้อแบบนี้ก็ใช้ได้อย่างนี้ก็ดีอย่างนี้ก็ดีเนาะมือสองเนี่ยซื้อมาก็ยังใช้ได้
นี่ ครับ
เนาะ
ก็มือสองจนร้านนิยาที่อาคารนั้นบอกนี่มันสองสามหมื่นเนี่ยนะทำใหม่ๆมาบอกซื้อว่าผมผมบอกผมซื้อมือสองเอง
ใช้ อืม เออใช่ใช่ ใช่ใช้งานจริงอ่ะมันได้
อ่าใช่
เนาะ นี่ซื้อร้านเฮียที่อยู่ที่เฮีย
ไม่อะครับผมซื้อพอดีตอนจะปลดเกษียณที่สวนหลวงอ่ะเขา
หมอไม่ใช่ใช่ป่ะ อ๋อแถว
เขาเขาเขาให้
สวนหลวง ก็คือเขาใช้อยู่แล้วเขาก็ ขาย
ไม่นะครับเขาร้านที่พิเศษเขาอะน่ะ
มีร้านขายอยู่ อ๋อแถวสวนหลวงมีร้านอยู่ร้านนึงนี่เนาะ
มันมันเข้าไปข้างในอะไรอ่ะประมาณพัฒนาการสามสิบสามหรือสามสิบหกอะไรตรงนั้น
ใช่ไหม อ่าฮะ ใช่ไหมมีร้านขายอยู่
ใช่ เขาเป็นครูแล้วก็ก็ออกมาพอเกษียณแล้วก็มาออกขายพวกนี้
อืม นี่นะฮะ เดี๋ยวขอถ่ายชัดๆนะพี่นะจักรยานนี่
อ๋อเหรอ
สวยๆนะครับเป็นเสือภูเขา Merida เนาะ
อ่า
ใช้มาแปดปียังไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย
ครับเปลี่ยนแต่ยางครับเปลี่ยนแต่ยาง
เปลี่ยนแต่ยางอย่างเดียวเอาว่างั้นเถอะ เบรกอะไรไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ
เพราะไม่ค่อยได้เบรก
<laughs>
<laughs> นะเกียร์นี้เกียร์เกียร์นี้ไปตั้งอย่างเดียวใช่ไหมพี่ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยอะไร
ครับยังไม่เคยครับ
แค่แค่แค่ไปตั้งเกียร์อย่างเดียวใช่ป่ะ
ใช่
ตั้งแบบคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะ แค่ตั้งให้มัน set set เฉยๆเซตบ้างเนาะบางทีมันต้องเซตบ้างมันนิดๆหน่อยๆสายหย่อนอะไรเงี้ย
ครับ
โซ่ก็แค่ตั้งเฉยๆตัดมั่งอะไรมั่ง
อ๋อไม่อะครับยังไม่แตะต้องอะไรมันเลย
ยังไม่หย่อนเลยเหรอ
ครับยังไม่แตะต้องอะไรมันเลย
โอ้โห นี่วันละยี่สิบโลนี่ทุกวันนี้มัน เดือนหนึ่งนี่มัน เท่าไหร่อ่ะหกร้อยเลยนะ
<laughs>
หกร้อยไหมผมคูณผิดไหมเดือนหนึ่งก็ประมาณเกือบพันนะ
เออยังไม่ยังไม่ได้เออ
ปีหนึ่งก็เป็นแสนโลเลยเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นหมื่นนะ
เออเป็นหมื่นแล้วมั้ง
เป็นหมื่นยี่สิบปีเอ้ยแปดปีเท่าไหร่แล้ว
อืม
เกือบแสนโลแล้วนะ เอ้
<laughs>
นี่โอ้โหนี่นะฮะทนทานเนาะคือ
ครับชนครับผม
รถ รถจะบอกว่ารถบางทีรถยี่ห้อดีๆเนี่ยมือสองเนี่ยมันใช้นานใช้ทนเนาะ
อืมเนี่ยครับ
ไม่ไม่ไม่เหมือนแบบว่าถ้าเกิดรถคุณภาพไม่ดีถูกๆเนี่ยของใหม่ก็จริงนะสองสามพันสี่ห้าพันเนี่ยมันใช้แป๊บเดียว
อ๋อแป๊บเดียวครับไปแต่นี่ก็ช้าแต่
เนาะแต่ถ้าเกิดเนี่ยมันได้มาตรฐานเนาะ
แต่นี่มันช้าเรือโปรเอะไรของมันไม่นั่นเลย
แบรนด์ ยังไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย
ไม่เคยครับยังไม่เปลี่ยนอะไรเลย
ถอด นี่มาเดิมๆจากคนเก่าเลย
ครับผม
โอ้โหนี่นะ นี่นะฮะ
มาเดิม
โอเคครับผมขอบคุณมากพี่เดี๋ยวไม่รบกวนแล้ว
ๆ <laughs> โอ้
วันนี้ก็มาซื้อของเจอกันนะฮะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวผมได้ร่วมก๊วนกับพี่ด้วย
เออ
<laughs> ผมกำลังหาก๊วนอยู่ผมมีเพื่อนอยู่ไปปั่นอยู่
นะ
แต่ว่าผมแบบด้วยเหตุที่แบบไปทุกวันหยุดเฉพาะวันหยุด
อืม
ก็เลยไปสุวรรณภูมิมั่งไปพุทธมณฑลมั่งบางขุนเทียนมั่ง อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ
เราไปเดินไป
ยังไม่ได้แบบไปไปแบบว่าไปเรื่อยๆอ่าใส่รถไป
เออนั่นแหละนี่ก็ นี่ก็ไปแบบเรื่อยๆบางทีพ่อก็บอกไม่อะครับผม
ฮะ ฮะพี่ผ่องนะฮะ
เราอายุเยอะเราก็ไปเรื่อยๆของเรา
ฮะอันนี้ปั่นเสร็จพี่ก็มาช้อปปิ้ง
ครับ
แม่ดีนะฮะเป็นชีวิตที่ดีเนาะ
ซื้อของกลับบ้าน
เราลืมว่าตอนนี้ใครที่ดูคลิปอยู่ตอนเกษียณอยู่อยากจะมาปั่นก็ได้เนาะแข็งแรงนะพี่เนาะ
ใช่ อ่าดีครับดีมากเลยอ่ะเราเตรียม เตรียมตัวก่อนเกษียณนี่นี่เตรียมเตรียมเตรียมตัวไว้ครับก่อนจะ
นะ ปั่นไว้ก่อนก็ดีเนาะ
ใช่ต้องหัดปั่นไว้ก่อน
สมมุติว่าปั่นไว้ก่อนเกษียณสักห้าปีจะได้มีเพื่อนมีก๊วน ตอนเกษียณได้ไปเลย
เออ ใช่
นอนค่ำไหนนอนนั่น
<laughs> สักปีสองปีก็ได้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวให้พร้อมดี
<laughs> นะ ครับพี่
เพราะถ้าเกษียณแล้วมันเฉานะครับ
เนาะ
อืมมันเฉานะบางคนมันเฉาตายไปก็มี
โอ้เดี๋ยววันหลังต้องชวนเดี๋ยวให้ตลาดนัดทีโอทีเปิดเดี๋ยวชวนพี่ไป
อ่า นะครับ
นะไปดูอะไรโอ้โห อึ๊บเลยเยี่ยมเลย
อย่า
เป็นตลาดนัดจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยแต่ตอนนี้เขาปิดโควิดอยู่
เอ้า อืม
เขาจะเปิดทุกเสาร์แรกของเดือน
ครับ
ผมก็ถ้าเกิดเขาเปิดพอดีเดือนตุลานี้ปิดอีกแล้วจริงๆต้องเปิดวันนี้ วันนี้เขาประกาศปิดอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะได้ชวนไปดูอะไหล่พี่
ได้เลย
ผมชอบไปดูซื้อแต่งไอ้พวกสีสีอะไรเนี่ยน็อตกึงอะไร <laughs> เยอะแยะไปหมด
อ๋อเหรอครับ โอ้ยขอบคุณเลยครับขอบคุณเลยโอเคครับผมดีครับผมดีครับ
ครับพี่ไปขอบคุณมากพี่พองสวัสดีครับ
แล้วไปเจอไอ้ไอ้อ้วนพิษณุโลกบ้างเปล่า
ไปครับ ฮะ
ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้อ้วน
พี่มีพี่สุทัศน์โทรมาอยู่
อ๋อยังอยู่แล้วเขาเกษียณยังอ่ะ
ยังยัง
หรือยังอยู่
ยังยังอยู่ครับพี่
เพราะวันนั้นไปหาเขาเขาไม่สบายอยู่ไง
เพชรบุรีใช่ไหมโอ้ยเขาหายแล้วเขาดีแล้วตอนนี้เขาไปปลูกบ้านอยู่ที่เพชรบุรี
เออ หายแล้ว ไปปลูกบ้านที่ไหนเพชรบุรีบ้านอ้วนเหรอ
เพชร ใช่ใช่เพชรบุรี
อ๋อนึกว่าไปอยู่พิษณุโลกไม่
ชวนชวนไปขี่อยู่
อ๋อเหรอ
ครับพี่ นี่
เมือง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 เพชรก็อยู่ในช่วงช่วงไหนก็
โอ้ยพี่สูงนะพี่สูงร้อยเก้าสิบเลยไหม
ร้อยแปดสิบห้าก็เกิน
เหรอแล้วใช้เบอร์นี่จักรยานไซส์อะไรเนี่ย
อ่าไม่รู้ใช่
<laughs> ไม่รู้ไซส์อะไรขี่ได้เอาไว้ก่อน
เออครับขี่ได้ก็โอเคก็บอกเรานั่นน่ะนะปั่นตามสภาพของมันโอเคครับ
<laughs> นะ ค่ะเออ ครับพี่ขอบคุณพี่ขาตึง